Your mom make your picture. Don't worry. No afraid. Yes, no afraid. You have a small baby there.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hi.
กับแม่บ้านไซปรัสนะคะ ตอนนี้มาดูฟาร์มค่ะฟาร์มของคนไซปรัสนะจ๊ะค่ะ นี่ค่ะเป็นเจ้าของค่ะ สวยนะคะ
สวย
อาจจะ you beautiful
Hello. Hi.
<laughs> ค่ะ ชื่อเมโลดี้ค่ะ
เมโลดี้ค่ะ
Welcome.
บ้านในฟาร์มของคนไซปรัสนะคะ ร่มรื่นมากค่ะ เขาปลูกต้นไม้ค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
Go, go. Come here. Go, go.
บรรยากาศเงียบสงบมากค่ะ น่าอยู่มากเลยค่ะ และร่มรื่นมากเห็นไหมคะ ต้นไม้มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ค่ะ
Bring in your home.
ตรงนี้เป็นสวนเล็กๆนะคะ ตรงทางเข้าฟาร์มสวนของเขานะคะ
I give you one big one to bring in your home.
มีปลูกดอกไม้นะจ๊ะ แล้วก็มีว่านหางจระเข้นะคะ ปลูกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
You don't have aloe vera?
Well, we
There and there's the Sheena. Go there, here. And you feed the chicken. You imagine you are in a Thailand also.
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เยอะแยะเลยนะคะ มีไก่งวงด้วยนะคะ อีหนูเอลปีดาค่ะ ให้อาหารไก่ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวดูนางโยนให้เห็นไหมคะ
ทำแล้ว
ตัวเองกำลังฝันนะคะว่าถ้าเรารวยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ คงจะซื้อที่ดินนะคะ แล้วเอามาเลี้ยงไก่แบบนี้นะคะฟังเสียงไก่แล้วมีความสุขนะคะ ค่ะ ก็คืออยากจะมีแบบนี้กับเขาบ้าง ค่ะ เดี๋ยวรอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ก่อนเนาะเห็นไข่ฟองใหญ่2ฟองไหมคะ เขาบอกเป็นไข่ของไก่งวงนะคะ ก็คือเจ้าของฟาร์มนะคะ เขาบอกให้แม่บ้านไซปรัสค่ะ เอากลับบ้าน บอกเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ให้ เขาบอกไม่ต้องฟรีค่ะ ใจดีจังเลยค่ะ นี่คือภายในบ้านสวนในฟาร์มคนไซปรัสนะคะ เขาจะมีทุกอย่างค่ะ มีโต๊ะเก้าอี้ค่ะ มี ตู้เย็นค่ะ หม้อจานไหกะละมังค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ มีโซฟานั่งค่ะ บ้านสวนในฟาร์มนะคะ มีความสำคัญนะคะ เวลาเขามีเทศกาลค่ะ สำคัญทางศาสนาอะไรเงี้ย ครอบครัวจะอยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็จะมีการมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านสวนกันค่ะ
My friend give it to me this one.
ค่ะนี่ค่ะเจ้าของฟาร์มนะคะเนี่ยเขาให้ฟักทองนะคะเนี่ยเป็นฟักทองฟิลิปปินส์นะคะเนี่ยค่ะไม่เคยเห็นเลยค่ะ ฟักทองแบบนี้หายาก นี่คือต้นปี่แป๋นะคะ หรือโลควอตนะคะ ส่วนนี้เขาจะปลูกเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีมะนาวด้วยค่ะ ก็คืออีกด้านหนึ่งจะมีสวนผัก แต่เดี๋ยวผักจะเอามาให้ดูนะคะ ขอฝากช่องน้อยๆของแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะ
See this flower? I say, Mel.
ไม้ดอกต้นนี้นะคะ เขาบอกว่ากลิ่นหอมมากค่ะ
Every summer they have it.
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเครื่องปั๊มน้ำนะจ๊ะ ที่เขาปั๊มน้ำใช้ในสวนนะคะ เขาบอกขุดลึกประมาณ 20 เมตรค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อัฟฮาริสโต